สวัสดีจากบูธ BYD และ DENZA นะครับที่งาน Motor Expo นะครับบอกเลยว่าครั้งนี้จัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับนำรถยนต์มาโชว์หลากหลายรุ่น แล้วก็มีราคาพิเศษด้วยนะครับหลากหลายรุ่นเลยนะครับแต่ที่เตะตาผมมาก ๆ เลยคือ Denza D9 ตัว Phantom Edition คันนี้ เท่มากกระจังหน้าแตกต่างออกไปการตกแต่งแตกต่างออกไปนะครับก็รายละเอียดของงานครั้งนี้มีรถรุ่นไหนเป็นไฮไลท์และราคาเท่าไหร่บ้างป่ะผมพาไปลุยกัน เริ่มกันที่ Denza D9 Phantom Edition นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมการตกแต่งพิเศษและมีจำนวนจำกัด 150 คันเท่านั้น ในรุ่นพรีเมียมเนี่ยราคาค่าตัว 1,999,900 และรุ่น Performance All Wheel Drive 2,599,900 ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะฮะ
รับบาท
1.78%เมื่อดาวน์ 25%ผ่อนนาน 48 เดือน รับฟรีประกันภัยชั้น 1 พรบ 1 ปี พร้อมรับฟรีฟิล์มเซรามิก พร้อมบริการติดตั้งและสิทธิประโยชน์พิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมศกนี้เท่านั้น ความพิเศษของ Phantom Edition นะครับ กระจังหน้ากันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ชายประตูด้านข้างและบัมเปอร์ด้านหลังดีไซน์ใหม่ และมาพร้อมสปอยเลอร์กับจอกลางเบาะโดยสารแถว 2 ขนาด 15.6 นิ้วใหม่ เอาจริงๆก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างลงตัวเลยนะครับ ใครที่อยากได้ Denza D9 อยู่แล้ว แล้วหน้าตาที่มันแตกต่างออกไป ผมว่าตัว Phantom Edition เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนรีบมาดูที่งาน Motor Expo ทีนี้เราไปสรุปรวมความเรื่องของราคาในการปรับครั้งล่าสุดดีกว่านะครับว่า
โป
BYD และ Denza มีการปรับราคาอย่างไรบ้าง BYD Dolphin นะครับ
เริ่มกันที่ BYD
Standard Range 449,900 Extended Range 569,900 BYD Atto 3 นะครับ
บาท
ตัว Premium 629,900 และ Extended 699,900 ซึ่ง Atto 3 และ Dolphin เข้าโครงการ
เนี่ย
EV 3.0 Best Deal Guarantee ด้วยนะครับ ก็รีบๆกันหน่อยนะสิ้นปีนี้กับราคาค่าตัวเท่าขยับมากันต่อนะครับ
เท่านี้
กับ BYD Seal 5 DMI นะครับ รุ่น Premium 699,900 บาททางด้าน
บาท
BYD M6 นะครับ รุ่น Dynamic 749,900 และรุ่น Extended 849,900 บาท ถือว่าเป็นรถครอบครัวไฟฟ้าที่ใช้งานได้ดีอีกคันหนึ่งเลยนะครับสำหรับ M6 รุ่นนี้ คราวนี้รุ่นไฮไลท์เลยนะครับ BYD Seal รุ่น Dynamic 799,900 รุ่น Premium 899,900 และตัว All Wheel Drive Performance นะครับ ตอนนี้ต่ำล้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ 999,900 บาท
ทางฝั่ง
BYD Sealion 6 DMI นะครับ ตัว Dynamic 899,900 และตัว Premium 999,900 บาท เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมาก ๆ เลย ย้อนกลับไปดูรีวิวจัดเต็มได้เลยนะครับ ผมถ่ายไว้หมดรุ่นที่ขายดีเลยนะครับ
และอีก
BYD Sealion 7 ตัว Premium 174,900 และตัว All Wheel Drive Performance นะครับ 1,174,900 บาทเท่านั้นเองนี้นะผมจะขึ้น
ท้าย
price list ให้ดูนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีราคาเท่าไหร่บ้างก็สามารถ pause ดูได้เลยนะสำหรับตัวราคา BYD ในงาน Motor Expo Campaign ดีลดีที่สุดแห่งปีนั่นเองครับผม